ลงแล้วนะคะทุกท่าน
ที่ความสูง เจ็ดสิบ เซนติเมตรนะคะ น้ำเอ่อที่ความสูง เจ็ดสิบ เซนติเมตรจะทำให้รถลอยได้นะคะ ตอนนี้ระดับน้ำในสระนะคะก็อยู่ที่ประมาณเอ่อหนึ่งเมตรสิบห้าเซนนะคะ
ผักผัก
นี่นะครับรถลอยนะครับ ใช้ ใช้แค่สองนิ้วนะฮะ อ่ะแบงค์ไปเลี้ยวเลย คอยดูอย่าให้รถเข้าใกล้กล้อง ดันดันไปหน่อยดันออกไปหน่อยอย่าให้เข้าใกล้ มันจะมีขอบชายกันชนอยู่หน่อยดันไว้ อ่ะแบงค์เร่งไป
แบงค์ครับแบงค์ ขวาไม่ค่อยนิ่งเบาๆเหมือนเรือโอเคเหมือนเรือเรือหก ขวาไว้ดีครับแบงค์ ดีขวา
เห็นหน่อย ฝากถ่าย
ขวาให้น้อย
ตีเร็วเลย
เบาๆ
ฮะ
ดีครับ
ตอนนี้รถยนต์ก็เคลื่อนตัวด้วยตัวเองอยู่นะคะ
ต้องระวังไม่ให้รถออกนอกขอบบ้านนะที่เราดึงกลับไม่ได้
หลังจากนี้รถจะกลับมาขึ้นแรมป์นะคะ นี่แปลว่าถ้าเจอภาวะน้ำท่วมก็ไม่ต้องกลัวแล้ว ลอยได้
ไม่พ้นไม่พ้นถอยหลังกลับดันเลยดันถอยหลัง ผลักตรงๆเลย
ไม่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 เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวเขาจะใส่เกียร์ถอยหลังมา
เดินกลับไปเลย
เดี๋ยวเขาจะใส่เกียร์ถอยหลังเข้ามา เขาขับถอยหลังมาแล้ว ปล่อยไปถอยหลังมาโดยอัตโนมัติเนี่ย ให้ล้อมันฟรีใช่ป่ะ เนี่ยเขาคอเกียร์เอง
วิธีดูด้านท้ายนะครับเดี๋ยวจัดหัวให้กลับเข้ามาที่เดิมเลยพี่ ครับเดี๋ยวจะสไลด์เข้าไป ครับสไลด์เข้าไปได้เลยครับ
ไม่ต้องไม่ต้องบิดไม่ต้องบิดไม่ต้องบิดถอยมาตรงตรงถอยมาตรงตรง ถอยมาตรงตรง ไม่เป็นไรไม่เป็นไร ถอยมาตรงตรงให้แบงค์ช่วยถอย ไม่ต้องบิดไม่ต้องบิด
ทีนี้ต้องเข้าไปให้สุดนะครับแล้วสไลด์เข้าไปข้าง แบงค์ครับแบงค์หัก
แบงค์ไม่ต้อง
หักขวาเดินหน้าหักขวา
ไม่ต้องไม่ต้องไม่ต้องอยู่เฉยอยู่เฉยแบงค์อยู่เฉย
ไม่ให้ล้อปะทะด้านขวาไงพี่
ไม่ต้องไม่ต้อง
ไม่งั้นเดี๋ยวล้อติด
ไม่ต้องไม่ต้องแบงค์ไม่ต้องขยับล้อ
พี่ทีครับแล้วเดี๋ยวดันเดินหน้ามาหาแรมเลยนะ
นะดูนะ เดี๋ยวเดี๋ยวถอยหลังมาถอยหลังมานิดนึง
ทีต้องดึงถอยหลังไปหน่อยโอเค แบงค์โอเค รอก่อนเดี๋ยวให้ข้างหลังดันเข้ามาก่อน โอเคครับแบงค์ครับ เกียร์เดินหน้า มาค่อยๆขึ้นมาน้องมา หยุดก่อนโอเค แบงค์ดูลายพี่ด้วย แบงค์ มาเลยขึ้นมาเรื่อยๆเลยค่อยมาจอดเหนือน้ำขึ้นมาขึ้นมาอีก
เอาละค่ะรถยนต์ก็ขึ้นแรมป์แล้วนะคะ
ขึ้นมาอีก
Test Drive ในครั้งนี้ก็ประสบความสำเร็จนะคะ เรียบร้อยบริบูรณ์ และนี่ก็เป็นหนึ่งไฮไลท์นะคะของ Fomm Test Drive